ซึ่งตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ อากาศก็ประมาณสัก 16-17 องศานะครับ ได้มาพบกับ คนเร่ร่อนนะครับ ซึ่งน่าจะหนาวนะครับ ซึ่งเราก็หนาวมากเหมือนกันนะครับ ก็เลยได้ไปนำผ้าห่มส่วนตัวนะครับ มาให้นะครับ อ่ะยาย หนาวนะครับ
นอนหนาวสั่นโดด
โอ้โหผมให้เด้อ ให้เด้อหนาว เอาเลยเอาเลย เลยนะครับ
น้องหนุ่ยน้องหนุ่ย
เย่
ทำบุญก็ได้บุญละ
ให้บุญได้บุญนะครับ
โลกจะได้น่าอยู่
เย่นะครับ ผ้าห่มอันนี้ผมเอามาจากแม่เมื่อวานเนี่ยผมกลับบ้าน
กับผมพันตำรวจโทกิติพงศ์คุณสิริรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพุทไธสงได้นำกำลังพลมารับที่รวมพลเพื่อรอรับการตรวจเยี่ยมจากท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์มีจำนวนยอด50 นายครับ
ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 3ก็มาพร้อมผู้กำกับ ก็มาถึง ก่อนผู้กำกับนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่จับ ชิงทรัพย์ได้นะครับซึ่งเป็นปัญหาเนี่ย ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันเนี่ย ปัญหาตรงนี้มันก็คุณก็ทุกคนนะครับที่ช่วยกันนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับเพราะว่าทางตัวผู้ต้องหาเองเนี่ย
ออกตรวจปกติครับผมก็
เวลาประมาณเท่าไรครับ
เวลาประมาณตีหนึ่งครับ
ครับ
ก็เลยเห็น ป้าคนหนึ่งก็นอนอยู่หน้าร้านทองครับ ก็น่าจะหนาวครับ
ครับ
<laughs> เพราะว่าอุณหภูมิก็ประมาณ 15-16 องศาประมาณนั้นครับ
ครับ
นะครับ ก็ เกิดความสงสารนะครับ ปกตินะครับเนาะก็เห็นชาวบ้าน หนาวนะครับ ก็เลยได้ไปนำผ้าห่ม อยู่ที่บ้านครับ มาให้ครับผมประมาณนั้นครับ
คือขี่รถกลับย้อนกลับมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ๆ คือเราเห็นนะครับ เราคุยกันกับผู้ตรวจครับผมผู้บัดดี้เราว่าเอ้ย เราไปหาผ้าห่มมาให้ป้าแกดีไหมเพราะว่ามันหนาวมาก นะครับผมอุณหภูมิก็16-17 องศาก็หนาวเพราะว่าขนาดพวกผมเข้าเวรก็ตามภาพนะครับ ใส่เสื้อแขนยาวทับเสื้อเกราะทับนะครับก็ยังหนาวอยู่
เรามีความรู้สึกไงบ้าง
ก็โอ้รู้สึกก็ดีใจอยู่ครับดีใจที่ได้ช่วยปกติก็เห็นแบบนี้ก็ช่วยเสมออยู่ครับช่วยตลอดอยู่แล้ว